รถถังหนัก IS คือรถถังที่ทรงอานุภาพรุ่นหนึ่งในสงครามโลกครั้งที่ 2 รถถังรุ่นนี้ถูกสร้างขึ้นภายใต้กฎเหล็ก 3 ข้อดังนี้ 1. ความทนทานในการใช้งาน 2. ความรวดเร็วในสนามรบ 3. ความเด็ดขาดในการทำลายเป้าหมาย โดยเมื่อกล่าวถึงรถถังหนักตระกูล IS พวกเราก็จะนึกถึงรถถังหนัก IS-2 รถถังหนักที่มีบทบาทสำคัญในการนำชัยชนะมาแก่สหภาพโซเวียตนั่นเอง และตอนนี้คุณอยู่กับรถถังหนัก IS-2 ปราการเหล็กแห่งโซเวียต ในส่วนข้อมูลประวัติรถถังหนัก IS-2 รถถังหนักของสหภาพโซเวียต เป็นรถถังที่ได้รับการพัฒนามาจากรถถังหนัก IS-1 ที่ได้มีการใช้งานมาก่อนหน้านี้ โดยเป็นผลมาจากการที่กองทัพเยอรมันได้ทำการบุกสหภาพโซเวียตในแนวรบตะวันออก ส่งผลให้กองทัพสหภาพโซเวียตจำเป็นจะต้องส่งรถถังเข้าไปขัดขวางการบุกรุกของเยอรมัน โดยการส่งรถถังในตระกูลสายของ KV และรถถังกลาง T-34 เข้าไปขัดขวางกองทัพเยอรมัน แต่รูปแบบสงครามและเทคโนโลยีทางการสงครามนั้นได้เปลี่ยนไป กองทัพเยอรมันได้ใช้รถถังรุ่นใหม่ แทนที่จะเป็น Panzer III และ Panzer IV แต่พวกเขาได้กลับใช้รถถังอย่าง Tiger 1 และ Panther ซึ่งเป็นรถถังที่มีศักยภาพทางการรบสูงกว่ารถถังของสหภาพโซเวียตหลายเท่า ส่งผลให้กองทัพสหภาพโซเวียตนั้นไม่สามารถขัดขวางการโจมตีของกองทัพเยอรมันได้เลย ส่งผลให้กองทัพสหภาพโซเวียตไม่สามารถเอาชนะกองทัพเยอรมันที่มีแสงยานุภาพทางการทหารนั้นเหนือกว่าสหภาพโซเวียตนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามแสงไฟแห่งคบเพลิงของสหภาพโซเวียตก็ไม่ได้ดับลงและมืดมิดลง ทางกองทัพสหภาพโซเวียตได้มีการพัฒนารถถังหนัก KV ให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งสามารถต่อกรกับกองทัพเยอรมันได้ โดยได้เป็นการพัฒนารถถังหนักรุ่น KV-85 ออกมา ซึ่งมีศักยภาพในการต่อกรกับรถถังของเยอรมันได้ อย่าง Tiger 1 และ Panther นั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตาม กองทัพสหภาพโซเวียตก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ เพราะพวกเขาได้มีการพัฒนาแสงยานุภาพและรถถังรุ่นใหม่ในตระกูล IS หรือ โอซิฟสตาลิน เพื่อมาแทนที่รถถังรุ่นเก่าๆ อย่างรถถังในตระกูล KV หรือเคมินโวโรชิลอฟนั่นเองครับ โดยกองทัพสหภาพโซเวียตก็ได้มีการริเริ่มในการพัฒนาโครงการรถถังหนัก IS-1 ซึ่งมีศักยภาพในการต่อกรกับรถถังของเยอรมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นรถถังหนัก Tiger 1 และรถถังกลาง Panther นั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตาม การพัฒนารถถังหนัก IS-1 ก็ไม่ได้จบลงอยู่แค่นี้ พวกเขาได้ทำการพัฒนาต่อ และเสริมศักยภาพให้กับรถถังรุ่นนี้ จนได้ออกมาเป็นรถถังหนัก IS-2 นั่นเองครับ ซึ่งถือเป็นรถถังที่ได้มีการผลิตออกมามากที่สุดในตระกูลสายของรถถังหนัก IS นั่นเองครับ โดยรถถังหนัก IS-2 นะครับ เมื่อทำการผลิตออกมาแล้ว ก็ได้นำเข้าไปประจำการในกองทัพของสหภาพโซเวียต โดยรถถังหนัก IS-2 นั้นได้ประจำการตั้งแต่ปีค.ศ.
1944 ถึงปีคศ 1945 โดยรถถังหนัก IS-2 นะครับ ก็ได้ทำการต่อสู้กับรถถังของเยอรมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีรายงานว่ารถถังหนัก IS-2 นั้น สามารถทำลายรถถังของเยอรมันได้ ไม่ว่าจะเป็นรถถังหนักไทเกอร์วัน รถถังกลางแพนเทอร์ของเยอรมันนั่นเองครับ จึงส่งผลให้รถถังหนัก IS-2 นะครับ กลายเป็นรถถังที่มีประสิทธิภาพ และเป็นความภาคภูมิใจของสหภาพโซเวียตนั่นเองครับ ที่สามารถต่อกรกับรถถังของเยอรมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเมื่อรถถังหนัก IS-2 นะครับ ได้ประจำการจนถึงช่วงสุดท้ายของสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ รถถังหนัก IS-2 นะครับ ก็ยังไม่ได้รับการปลดประจำการนะครับ จากกองทัพสหภาพโซเวียต โดยเมื่อปีคศ 1950 ถึงปีคศ 1960 ซึ่งถือเป็นช่วงหลังจบสงครามได้เพียงแค่ 5 ปี ก็ได้เกิดคู่สงครามคู่ใหม่ขึ้นมา ระหว่างโลกเสรีและโลกคอมมิวนิสต์ นั่นคือการต่อสู้ระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตนั่นเองครับ โดยทางกองทัพสหภาพโซเวียต ก็ได้มีการนำรถถังหนัก IS-2 นั้นเข้าประจำการอยู่ และภายหลังก็ได้ทำการปลดประจำการรถถังหนัก IS-2 และทำการส่งต่อให้กับพันธมิตรสหภาพโซเวียต ไม่ว่าจะเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีน เกาหลีเหนือ คิวบา และเช็กสโลวาเกียนั่นเองครับ ซึ่งถือเป็นประเทศที่ได้รับการนำรถถังหนัก IS-2 จากสหภาพโซเวียต เข้าไปใช้งานต่อนั่นเองครับ โดยประสิทธิภาพของรถถังหนัก IS-2 นั้น ก็ได้แสดงศักยภาพทั้งในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และสงครามเกาหลี โดยในปัจจุบันนั้นรถถังหนัก IS-2 นั้นเราสามารถหาดูได้ตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆทั่วโลก หนึ่งในนั้นคือพิพิธภัณฑ์ในประเทศรัสเซีย ในกรุงมอสโก ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ได้รวบรวมรถถังในสงครามโลกครั้งที่ 2 เอาไว้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีรถถังหนัก IS-2 อยู่ด้วยนั่นเองครับ และนี่คือเรื่องราวนะครับของรถถังหนัก IS-2 ตั้งแต่จุดกำเนิดจนถึงช่วงอวสานของรถถังหนัก IS-2 คันนี้นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลโครงสร้างของรถถังหนัก IS-2 เราสามารถจำแนกออกได้เป็นทั้งหมด 2 ส่วน นั่นคือส่วนของตัวถังและในส่วนของป้อมปืน ในส่วนของตัวถังด้านหน้าเป็นที่ทำการของพลขับ และเป็นที่ทำการของอาวุธรอง นั่นคือปืนกล DP-27 ใช้กระสุนขนาด 7.62 มิลลิเมตร ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าใกล้กับที่ทำการของพลขับนั่นเองครับ และในบริเวณส่วนกลางเป็นที่ทำการของพลประจำรถอีก 3 นาย ได้แก่ผู้บังคับบัญชาการรถถัง พลปืน พลบรรจุกระสุนนั่นเองครับ และในบริเวณด้านหลังสุด เป็นที่ทำการของเครื่องยนต์ของรถถังหนัก IS-2 นั่นเองครับ ในส่วนบริเวณป้อมปืนเป็นที่ทำการของอาวุธหลัก นั่นคือปืนใหญ่ D25-T 122 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นอาวุธหลักของรถถังหนัก IS-2 นั่นเองครับ รวมทั้งเป็นที่ทำการของอาวุธรอง นั่นคือปืนกล DP27 ใช้กระสุนขนาด 7.62 มิลลิเมตร โดยกระบอกแรกอยู่คู่กับปืนใหญ่ขนาด 122 มิลลิเมตร หรืออยู่ในบริเวณแกนร่วมป้อมปืนกับรถถังหนัก IS-2 นั่นเองครับ และอีกกระบอกอยู่ในบริเวณด้านหลังของป้อมปืนของรถถังหนัก IS-2 นั่นเองครับ และอาวุธรองอีกชนิดหนึ่ง นั่นคือปืนกลหนัก DSHK 12.7 มิลลิเมตร ซึ่งติดตั้งอยู่ในบริเวณเพดานรถของรถถังหนัก IS-2 นั่นเองครับ และนี่คือในส่วนข้อมูลโครงสร้าง ทั้งในส่วนของตัวถังและในส่วนของป้อมปืนของรถถังหนัก IS-2 นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลยุทธวิธีทางการรบของรถถังหนัก IS-2 รถถังหนัก IS-2 นั้นเหมาะสมสำหรับการเป็นรถถังในการบุกทะลวงและเจาะแนวรบของศัตรูนั่นเองครับ โดยเป็นการปฏิบัติการร่วมกันกับรถถังรุ่นอื่นๆของสหภาพโซเวียต และร่วมกับทหารราบโดยรถถังหนัก IS-2 นั้น ถือมีจุดเด่นในเรื่องของอาวุธ และการป้องกัน จึงส่งผลให้รถถังหนัก IS-2 นั้น มีศักยภาพในการโจมตีนั่นเองครับ รวมทั้งรถถังหนัก IS-2 นะครับ สามารถโจมตีและทำลายรถถังของเยอรมันได้ จึงส่งผลให้รถถังหนัก IS-2 นั้น ถือเป็นศัตรูที่น่าเกรงขาม เพราะสามารถทำลายรถถัง King Tiger ซึ่งเป็นรถถังที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดของกองทัพเยอรมันนั่นเองครับ ซึ่งถือเป็นเครื่องการันตีว่ารถถังหนัก IS-2 นั้น เหมาะสมสำหรับการบุกทะลวงไปอย่างแนวหน้า และการเจาะแนวรบของศัตรูรวมทั้งรถถังหนัก IS-2 นั้น ก็สามารถปฏิบัติงานร่วมกันกับรถถังรุ่นอื่นๆได้ จึงส่งผลให้การโจมตีนั้นมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ เพราะสามารถปฏิบัติงานร่วมกันกับรถถังรุ่นอื่นๆ ของสหภาพโซเวียตได้นั่นเองครับ รวมทั้งถ้าท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับ ในบริเวณตัวถังและในบริเวณป้อมปืนของรถถังหนัก IS-2 ได้มีการติดตั้งราวเหล็ก ซึ่งมีไว้สำหรับในการให้ทหารราบนะครับ ขึ้นมาบนรถถังหนัก IS-2 นะครับ และเกาะบุกไปในยังแนวรบของศัตรูนั่นเองครับ และเมื่อถึงแนวรบของศัตรูหรือสนามเพาะของศัตรูนะครับ ก็จะทำการสั่งให้ทหารราบนะครับ ลงจากรถถัง และทำการยึดสนามเพาะโจมตีสนามเพาะนั่นเองครับ ซึ่งส่งผลให้รถถังหนัก IS-2 นะครับ มีความจำเป็นในการบุกทะลวง และทำการส่งทหารราบเข้าสู่สนามรบอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ และนี่คือยุทธวิธีทางการรบของรถถังหนัก IS-2 นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลการผลิตรถถังหนัก IS-2 รถถังหนัก IS-2 เป็นรถถังที่ได้รับการพัฒนามาจากรถถังหนัก IS-1 ของสหภาพโซเวียต โดยรถถังหนัก IS-2 นั้นได้เริ่มมีแนวคิดการพัฒนาเกิดขึ้นในปีค.ศ. 1943 และทำการผลิตเสร็จและเข้าร่วมสงครามตั้งแต่ปีค.ศ. 1944 ถึงปีค.ศ. 1945 นั่นเองครับ โดยผู้ออกแบบโครงการของรถถังหนัก IS-2 นะครับ มีชื่อว่าโจเซฟ โคติน และนิโคลาย ดูคอฟ ซึ่งเป็น2บุคคลสำหรับในการออกแบบรถถังหนัก IS-2 นั่นเองครับ โดยบริษัทที่รับหน้าที่ในการผลิตรถถังหนัก IS-2 นั้นมีอยู่ทั้งหมด 2 บริษัทนั่นเองครับ บริษัทแรกมีชื่อว่าคีรอฟกี้ ซาวอฟ และบริษัทที่ 2 มีชื่อว่ายูราแมนส์นั่นเองครับ โดยจำนวนรถถังหนัก IS-2 นะครับที่ได้มีการผลิตออกมาทั้งหมดตั้งแต่ปีค.ศ. 1944 ถึงปีค.ศ.
1945 ในการผลิตรถถังหนัก IS-2 นะครับ ได้มีการผลิตออกมาทั้งหมด 3,854 คันนั่นเองครับ และนี่คือข้อมูลในส่วนการผลิตรถถังหนัก IS-2 นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลอาวุธของรถถังหนัก IS-2 เราสามารถจำแนกออกได้เป็นทั้งหมด 2 ส่วน นั่นคือส่วนของอาวุธหลัก และในส่วนของอาวุธรอง ในส่วนของอาวุธหลัก รถถังหนัก IS-2 ได้ใช้เป็นปืนใหญ่ D25-T 122 มิลลิเมตรซึ่งเป็นปืนใหญ่ที่มีศักยภาพในการทำลายล้างรถถังของศัตรูให้มีประสิทธิภาพนั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลอาวุธรองของรถถังหนัก IS-2 ใช้เป็นปืนกล DP-27 ใช้กระสุนขนาด 7.62 มิลลิเมตร โดยกระบอกแรกอยู่ในบริเวณตัวถัง บริเวณด้านหน้าของตัวรถ และหันไปด้านหน้านั่นเองครับ และกระบอกที่ 2 อยู่ในบริเวณแกนร่วมปืนใหญ่ ติดคู่กับปืนใหญ่ขนาด 122 มิลลิเมตรของรถถังหนัก IS-2 นั่นเองครับ และกระบอกที่ 3 อยู่ในบริเวณด้านหลังของป้อมปืนของรถถังหนัก IS-2 นั่นเองครับ และอาวุธรองอีกชนิดหนึ่ง นั่นคือปืนกลหนัก DSHK ใช้กระสุนขนาด 12.7 มิลลิเมตร ซึ่งติดตั้งอยู่ในบริเวณเพดานรถของรถถังหนัก IS-2 นั่นเองครับ ซึ่งมีประสิทธิภาพในการทำลายล้างยานพาหนะของศัตรู รวมทั้งทำลายทหารราบที่เข้ามาในบริเวณโดยใกล้กับรถถังหนัก IS-2 นั่นเองครับ และนี่คือข้อมูลในส่วนของอาวุธนะครับ ทั้งในส่วนของอาวุธหลัก และในส่วนของอาวุธรองของรถถังหนัก IS-2 นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลพลประจำรถของรถถังหนัก IS-2 ใช้พลประจำรถทั้งหมด 4 นาย ได้แก่ผู้ขับบัญชาการรถถัง พลขับ พลปืน พลบรรจุกระสุน รวมทั้งหมดทั้งสิ้น 4 นาย ต่อรถถังหนัก IS-2 1 คันนั่นเองครับ และนี่คือข้อมูลในส่วนพลประจำรถของรถถังหนัก IS-2 นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลเกราะของรถถังหนัก IS-2 เราสามารถจำแนกออกได้เป็นทั้งหมด 2 ส่วน นั่นคือส่วนของตัวถังและในส่วนของป้อมปืน ในส่วนของตัวถัง ด้านหน้าหนา 120 มิลลิเมตร ด้านข้างหนา 90 มิลลิเมตร และด้านหลังหนา 60 มิลลิเมตร และในส่วนของป้อมปืน ด้านหน้าหนา 100 มิลลิเมตร ด้านข้างหนา 100 มิลลิเมตร และด้านหลังหนา 100 มิลลิเมตรนั่นเองครับ ซึ่งค่าของเกราะของรถถังหนัก IS-2 นั้น ถือมีประสิทธิภาพอย่างมาก รวมทั้งค่าของเกราะของรถถังหนัก IS-2 นั้น มีโอกาสเพิ่มขึ้น และมีโอกาสลดลงได้นั่นเองครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับกระสุนนะครับ ที่มาตกกระทบบนแผ่นเกราะของรถถังหนัก IS-2 นั่นเองครับ ซึ่งส่งผลให้ค่าของเกราะนะครับ มีโอกาสทั้งเพิ่มขึ้น และลดลงได้นั่นเองครับ อันมาจากป้อมปืน และตัวถังของรถถังหนัก IS-2 ที่มีการออกแบบให้มีความโค้งมน และมีความเป็นเหลี่ยม จึงมีประสิทธิภาพในการป้องกันการโจมตีของกระสุนจากรถถังของศัตรูนั่นเองครับ โดยค่าของเกราะของรถถังหนัก IS-2 นะครับ ถือเป็นค่าของเกราะที่มีประสิทธิภาพ และมีโอกาสเพิ่มขึ้นและลดลงได้นั่นเองครับ และนี่คือข้อมูลในส่วนเกราะของรถถังหนัก IS-2 นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลจำเพาะของรถถังหนัก IS-2 รถถังหนัก IS-2 มีน้ำหนักอยู่ทั้งหมด 46 ตัน มีความยาวอยู่ที่ 9.90 เมตร มีความกว้างอยู่ที่ 3.09 เมตร และมีความสูงอยู่ที่ 2.73 เมตร ใช้เครื่องยนต์แบบ 12 ขีดซิลินเดอร์ดีเซล โมเดล V-2 ให้กำลังแรงม้า 600 แรงม้า ทำความเร็วได้ 37 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้ช่วงล่างแบบ torsion bar และเมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็มถัง จะมีระยะปฏิบัติการได้ไกลถึง 295 กิโลเมตรนั่นเองครับ และนี่คือข้อมูลในส่วนข้อมูลจำเพาะของรถถังหนัก IS-2 นั่นเองครับ ช่วงแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรถถังหนัก IS-2 ในความคิดของผมนะครับ ผมคิดว่ารถถังหนัก IS-2 นั้นมีจุดเด่นในเรื่องของการโจมตีและการป้องกันนั่นเองครับ โดยในเรื่องของการโจมตีนั่นมาจากปืนใหญ่ขนาด 122 มิลลิเมตร ซึ่งมีประสิทธิภาพในการทำลายล้างรถถังของเยอรมัน ที่มีการหุ้มเกราะหนาได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ รวมทั้งในส่วนของการป้องกันนะครับของรถถังหนัก IS-2 นั้น ก็ถือมีประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก เพราะสามารถป้องกันการโจมตีจากรถถังและปืนต่อสู้รถถังนั่นเองครับ จึงส่งผลให้รถถังหนัก IS-2 นั้น มีเปอร์เซ็นต์การรอดในสนามรบนั้นสูงนั่นเองครับ จึงถือเป็นรถถังที่มีประสิทธิภาพ ทั้งในเรื่องของการโจมตีและการป้องกัน อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนั่นเองครับ จึงเป็นให้ถือว่านะครับรถถังหนัก IS-2 นั้น ถือเป็นรถถังที่มีประสิทธิภาพคันหนึ่งของสหภาพโซเวียต และเป็นความภาคภูมิใจของสหภาพโซเวียตนั่นเองครับ และนี่คือความคิดของผมนะครับ เกี่ยวกับรถถังหนัก IS-2 นั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของรถถังหนัก IS-2 รถถังหนักของสหภาพโซเวียต ที่ได้มีการพัฒนามาใช้งานตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 จนถึงสงครามเกาหลีนั่นเองครับ ซึ่งถือเป็นรถถังที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในเรื่องของการโจมตีและการป้องกันนั่นเองครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe บริเวณด้านขวาล่างของมุมจอ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้จัดทำนั่นเองครับ รวมทั้งถ้าคลิปวิดีโอนี้ทำให้ท่านผู้ชมชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์และกดปุ่มส่งแชร์ต่อ เพื่อกระจายข่าวสารให้แก่ท่านผู้ชมท่านอื่นนั่นเองครับ รวมทั้งถ้าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมเก็บบันทึกเอาไว้ เพื่อเป็นสื่อในการศึกษาหาความรู้ต่อนั่นเองครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ตัวผม Captain O Story ขอตัวลาไปก่อนนั่นเองครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอให้โชคดีครับ ทุกคนมีเป้าหมาย แต่จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จขึ้นอยู่กับการลงมือทำ